พี่นันครับ ลูกน้องไม่ใช่เจ้าของต้องมีความเป็นเจ้าของด้วยหรือครับ
โอ้โหคำพูดนี้เนี่ยเชื่อไหมว่าเกือบทุกรอบในการสัมมนาเนี่ยมีเจ้าของธุรกิจมาถามพี่นันพี่นันเราจะทำยังไงให้ลูกน้องมีความเป็นเจ้าของ ผมก็เคยถามกลับเหมือนกันนะว่าเฮ้ยทำไมถึงอยากให้ลูกน้องมีความเป็นเจ้าของอ่ะลูกน้องมีความเป็นเจ้าของมันดียังไงโอ้โหเขาก็บอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่ช่วยกันรักษาผลประโยชน์ให้กับองค์กร ผมเชื่อมั่นว่าคนที่ดูคลิปนี้หลายคนก็อยากให้ลูกน้องมีความเป็นเจ้าของใช่ไหมครับแต่สิ่งที่พี่นันอยากจะถามทุกคนคือ วันนี้เราอยากให้ลูกน้องมีความเป็นเจ้าของ แต่เราอะมองลูกน้องเป็นใคร ถ้าเราวันนี้เรายังมองลูกน้องคือคนที่เป็นลูกจ้าง เราไม่ได้มองเขาเป็น partner เราไม่ได้ใส่ใจในความคิดเห็นของเขา เรายังมองเขาเป็นแค่ลูกจ้างเลย แล้วเขาจะมีความเป็นเจ้าของได้อย่างไร จริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราอยากให้เขามีความเป็น ownership มีความเป็นเจ้าของ สิ่งที่เราจะต้องมองคือเราต้องมองเขาเป็นหุ้นส่วนของเรา ใครเห็นด้วยบ้างครับ ใช่ไหมครับ